นาโอยะโดแนศึกล้มแชมป์สามสถาบัน รุ่นแบนตัมเวทเดือดแน่ Amazon Prime Video Presents Rise Boxing ครั้งที่สอง ซึ่งคู่เอกก็คือการพบกันในภาคที่สองของนาโอยะ อิโนอุเอะแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ ไอ บี เอฟ The Ring และ Super World Champion ของ ดับเบิลยู บี เอ ซูเปอร์สตาร์มวยโลกเจ้าถิ่น และโนนิโต้ โดแนจูเนียร์เจ้าของแชมป์โลกรุ่นเดียวกันของ ดับเบิลยู บี ซี ชาวฟิลิปปินส์ที่จะมีขึ้นในวันอังคารที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ โดยล่าสุดนั้นมีการชั่งน้ำหนักตัวก่อนการชก ซึ่งทางอิโนอุเอะก็ชั่งได้ ห้าสิบสามจุดห้า กิโลกรัม หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์พอดี ส่วนทางโนนิโต้โดแนก็ชั่งครั้งเดียวผ่าน ด้วยน้ำหนักตัว ห้าสิบสามจุดสี่ กิโลกรัม หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ปอนด์ หลังจากการชั่งน้ำหนักตัวผ่านพ้นไปแล้ว ทางโดแนก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า การชกในไฟนี้ถือได้ว่าเป็นการชกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม และก็ยังเป็นการชกที่สำคัญมากๆ เพราะหากผมผ่านไฟนี้ไปได้ ก็จะเข้าใกล้กับคำว่า Undisputed World Champion มากที่สุด ส่วนทางนาโอยะ อิโนอุเอะนั้นก็ได้กล่าวในทำนองเดียวกันว่า การชกในไฟนี้นั้นเปรียบเสมือนทางผ่านของผม ที่กำลังจะเข้าใกล้กับคำว่า Undisputed World Champion แล้ว นาโอยะกล่าว สำหรับการถ่ายทอดสดมวยโลกรายการนี้ จะมีการสตรีมสดผ่านช่องทางรับชมของ Amazon Prime Video และ Abema พี พี วี Live ของ Abema ที วี ในประเทศญี่ปุ่น สำหรับสมาชิกเท่านั้น โดยจะมีการเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในท้องถิ่น หรือตรงกับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีในเวลาประเทศไทย อย่างไรก็ตาม สำหรับมวยรายการนี้จะมีการถ่ายทอดสดไปยังประเทศอื่นๆทั่วโลก ทางสถานี อี เอส พี เอ็น Plus นั่นเอง